นกเชิญยิ้มหรือว่าคุณวนิดาแสงสุขหลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้นะครับตอนนี้ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.คลองลึกนะครับแล้วก็วันนี้ประมาณสัก
ครับ
4 โมงเย็นพนักงานสอบสวนก็พาคุณนกเชิญยิ้มเนี่ยนะครับไปชี้จุดซื้อยาไอซ์บริเวณริมสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา
ครับ
ก็ควบคุมตัวไปนะครับคุณนกเชิญยิ้มเนี่ยปฏิเสธแล้วก็ขอต่อสู้ข้อหานำเข้ายาเสพติดซึ่งข้อหานี้หนักเลยนะฮะนำเข้ายาเสพติดเนี่ยนะฮะ ส่วนข้อกล่าวหาอื่นๆเนี่ยยอมรับสารภาพแล้วก็อ้างว่าเขาซื้อยาไอซ์มาจากชาวเขมรบริเวณริมสะพานฝั่งไทยไม่ใช่ฝั่งนู้นริมฝั่งไทยนะครับเพื่อที่จะพ้นข้อกล่าวหาว่าเป็นการนำเข้ามาเนี่ยนะฮะปรากฏว่า พอเจ้าหน้าที่เตรียมที่จะนำไปชี้จุดที่คุณนกอ้างว่าไหนไปซื้อจากชาวเขมรเนี่ยชี้จุดไหนปรากฏว่านกเชิญยิ้มเนี่ยเดินกลับเลย หันหลังกลับไม่ยอมไปชี้จุดที่ซื้อยาไอซ์นะครับแล้วก็ปฏิเสธ ตำรวจก็พาเข้าห้องขังเหมือนเดิมนะครับก็พรุ่งนี้ประมาณสัก 10 โมงนะครับก็จะไปนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระแก้วนะครับ ศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลเพราะเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจเขาคัดค้านการประกันตัว นี่นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าทั้งวันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณชูศรีเชิญยิ้มอดีตสามีไม่ว่าจะเป็นคุณถั่วแระเชิญยิ้มนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยต่างก็บอกในทำนองว่า ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ไม่รู้จะช่วยยังไงจริงๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยช่วยไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็คนในแวดวงบันเทิงต่างก็ให้ความช่วยเหลือคุณนกมาโดยตลอดนะฮะในครั้งแรกที่กระทำความผิดแต่พอมาผิดซ้ำสองแล้วเนี่ย ก็บอกไม่ต้องพูดอะไรมาก มองตาไปที่สังคมมองไปที่คนในแวดวงก็คงจะรู้แล้วแหละว่าเขาคิดกันยังไง นะฮะ
ที่คุณชูศรีนะครับก็ให้สัมภาษณ์นี่ร้องไห้เลย
เป็นห่วงลูก
เป็นห่วงลูกนะฮะก็เมื่อคืนนี้คุณนกก็โทรศัพท์มาหา คุณชูศรีก็ตกใจ
ครับ
ว่าไปทำความผิดอีกก็ตะโกน มันก็ตะโกนด่าไปทางโทรศัพท์ นะฮะนี่อยู่ในงานเทศกาลตลกแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง ที่คุณเป็ดเชิญยิ้มเป็นคนจัดขึ้นมา
ครับ
บอกก็โหรู้ในงานเนี่ยก็ ร้องไห้เลย
ตลกไม่ออกเลยอะ
ใช่แล้วคุณถั่วและคุณมัมคุณเป็ดเชิญยิ้มก็ออกมาปลอบใจนะครับคงจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วแล้วข้อหาที่คุณธีระบอกไปนะครับข้อหานำเข้ายาเสพติดเนี่ยคุณนกปฏิเสธจะต่อสู้นะครับข้อหาเนี่ยโทษสูงสุดประหารชีวิตนะฮะ
ใช่
โหหนักนะ
หนักสุดเลย
ประหารชีวิตนะฮะ นำเข้ายาเสพติดเนี่ยนะครับโดนทั้งหมด3ข้อหาด้วยกันนะครับซึ่ง ก็ ความจริงคุณ นกก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับทางตำรวจด้วย
อืม
แม้ว่าเคยมีคดีครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยทำความผิดมาแล้วแล้วก็ศาลก็รอลงอาญาเอาไว้ ผิดครั้งนี้ศาลจะลงโทษยังไงเนี่ย ก็ยังไม่ทราบ
อืม
นะฮะแต่ถ้าคุณนกให้ความร่วมมือกับทางตำรวจด้วยดีนะครับทุกอย่างเนี่ย มันจะดีกว่าไม่ให้ความร่วมมือ
อืม
นะฮะ อย่างวันนี้ถือว่าไม่ให้ความร่วมมือแล้ว
ครับ เอาละฮะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะกลับมาวันนี้
ครับ